Easy go.
โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีน้องๆชาว Free Fire ทุกคนด้วยนะครับ เห็นไหมเซตอะไรมาใหม่ เห็นไหมแฟชั่นมังกรฟ้าในตำนานเป็นไง โอ้โห โคตรสุดอะครับน้องๆ ไปเลยมา เราจะใช้กี่เพชรไปดูกันเลยมา พี่มี 2,289 เพชรนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะมาสุ่มให้ดูนะครับว่าพี่จะได้ กี่โทเค็นแล้วโทเค็นมาจอดง่ายหรือเปล่านะครับน้องๆ มา เริ่มกันเลยหรือเปล่ามาเริ่มกันเลยมา ไปกันเลยที่100เพชร ปึ๊บปึ๊บมาอยู่แล้วนะ100เพชรเห็นไหม มันมาอยู่แล้ว มันมาอยู่แล้วครับ100เพชร ต้องมาอีกเห็นไหม มันเดิมเป๊ะ อันที่2มาหรือเปล่าไหน ไม่มา ไหนเราต้องเอาเศษออกให้หมดนะครับน้องๆถ้ามันมา มีจัดเลยไม่มาเลย ไม่ออกเลยนะครับน้องๆมาเราต้องเอาออกแล้ว เอาเก็บ เอา ไปเลยเผื่อได้ โอ้โห น่าจะหมดเยอะนะเนี่ยไม่มา ไม่มาเฮ้ยเป็นไปได้ยังไงครับท่านผู้ชม มันยังไม่มาเหรอเนี่ย เก็บไปก่อน ไป โอ้โห ไม่มาครับน้องๆเหลือ 1,500 แล้วมาแล้วครับ1โทเค็นเป็น3โทเค็นแล้วนะครับน้องๆ ขออีก2อันเท่านั้นแหละเราเลิกกัน เฮ้ย นายทำไมใจร้ายจังวะ ขออีก2อันหน่อยดี ยังไม่มา 1,300 1,200 โอ้โห ฉุยไปนิด ไม่มา เก็บ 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 เก็บให้หมด เนี่ยเราไปเลยปุ๊บมา ไม่มานะครับ 1,100แล้วนะน้องๆยังไม่มา ยังไม่มาอีก โอ้โห อะไรมันจะซวยขนาดนี้เหลือ900เพชรแล้วนะครับน้องๆ โอ้โหไม่มาอีก ยังไม่มาอีกเหรอ โอ้ยมาหน่อยสิ ยังไม่มาอีก เหลือ700เพชรแล้วนะฮะน้องๆมา เหลืออันสุดท้ายแล้ว ขอเหลือละขอ ละ มาไปหมดเลย ไป ขอละ โอ้โห ฉุยไปนิดเดียวเอง ยังไม่มา อีกอันเดียวโอ้โห ขออีก เฮ้ย เหลือ4ได้แล้ว ได้ไหมไอ้เหี้ยไม่ได้ ชิบหายแล้วยังไม่ได้เลย โอ้โห เฮ้ยเหลือ300เพชรเองว่ะ ยังไม่มา เฮ้ยเหลือ100เพชร มาสักทีเหี้ยเกือบหมดไอสัตว์เอ้ยรับเลย เกือบหมดแล้วเหลือ100เดียว ไอ้บอสพี่มีแล้วนะคะน้องๆเก็บให้หมด เก็บ บอกให้หมด โอ้โห ตู้นี้ พี่หมดไป 2,100 เพชรนะครับตีคร่าวๆไปเลย 1,000 ประมาณ 2,200 ครับน่าจะได้นะครับน้องๆเหมือนจีนมันล็อกที่ 2,000 นะครับน่าจะใช่ ถ้าน้องๆได้น้อยกว่าพี่น้องๆก็เม้นด้วยนะฮะน้องๆมาพี่ไปใส่กระเป๋าอ่ะให้มันเข้าๆกันหน่อย เนี่ย เย็ดโด แม่งโคตรเอาว่ะ ครบเซตครบชุด มีตัวผู้หญิงมีตัวนี้ด้วยเนี่ย มาแบบครบเซตเลยนะครับน้องๆกิจกรรมนี้มาแค่7วันนะครับ สวยงามซะเหลือเกินไหนๆลองไปแต่งนี่มันเข้ากับชุดอะไรบ้าง ลองทรงผมนี่ก่อนนะครับทรงผมนี่แล้วก็ อันนี้ไม่เอา เราลองเอานี่ มันจะเข้ากันไหมวะ เอาเสื้อนี่แหละแล้วเราลองเอากางเกงนี่ แล้วรองเท้า นี่ โอ้โหสวยนะครับ สวยเลยพี่แต่งเป็นแค่นี้แหละ <laughs> ในลองไปดูของก่อน เอาให้อะไรมาบ้าง พี่ลืมดูเลยว่ะตัวผู้หญิง เอาโมโคดีกว่าเนี่ยเป็นไงล่ะชุดแต่งงานพี่ก็จัดมาแล้วนี่ไง โอ้โห เซ็กซี่มากครับน้องๆเซ็กซี่มาก บึมอ่ะบึมบอกเลยอ่ะบึม <laughs> แล้วก็ได้สัตว์เลี้ยงครับพี่มีตัวนี้ด้วยเนี่ย นี่ครับสีม่วงนะครับน้องๆแล้วก็ปืนไหนลองไปสุ่มดิว่าเราจะได้ถาวรไหมเนี่ย ปึ้งไม่มีแววถาวร เฮ้ย อ้าว กล่องเดียวได้เฉยเลยถาวร <laughs> เฮ้ย โคตรเอาอ่ะ มาเลยดีถาวร ไม่มาวะ ไม่มาวะ ไม่มีแววนะครับน้องๆไม่มีแววที่จะมาเลย มาแค่ถาวรแค่ กระบอกหนึ่งนะครับน้องๆไหนเราลองไปดูดิ เราใส่ไปก่อนเลย ปุ๊บ ไม่มีพี่ไม่ค่อยมี skin เลยอ่ะ อ้าวทำไมไม่ใส่ เราได้เลยมาเดี๋ยว ไหนวะ skin ถาวรเราอยู่ไหนวะ นี่มั้ง ไม่ใช่ อันนี้เหรอ ไม่ใช่ อันไหนวะถาวรวะ นี่ จอกอด้วยเยส เยดโด ใช้เลยละกัน สวยจัดเลยเราไม่อิงกับชุดนี้ครับเราอิงกับชุดผู้ชาย เนี่ยโคตรออกครับครบเซตครบชุดนะครับน้องๆมี สิงโตใช่ไหมนี่ แล้วก็เต่า นี่ แล้วก็มังกรนี่แล้วก็
I love feeling the wind in my hair.
ฟีนิกซ์ใช่ไหมเนี่ย เนี่ยครบเซตครบชุดเลยครับน้องๆ พี่จัดทุกกิจกรรมนะครับน้องๆแล้วมันเหลือพี่แค่ใบเดียวนะครับน้องๆไม่ใช่ใบเดียวนี่หว่า100เดียว <sighs> จนอีกแล้วนะครับน้องๆ <sighs> โอเคครับถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับ พี่ไปก่อนละบ๊ายบาย
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.